สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Central World นะครับ อยู่ในงาน The Return of Citizen นะครับ ซึ่งเป็นงานที่เป็นการแสดงถึงการกลับมาของแบรนด์นาฬิกา Citizen นั่นเองนะครับ คือจริงๆ ก่อนหน้านี้หลายๆ คนน่าจะพอคุ้นๆ กันนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ย Citizen ก็เป็นแบรนด์ที่มีขายในไทยอยู่พักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เขามีการเปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็เป็น LDI Enterprise นั่นเอง ซึ่งก็เรียกว่ามารอบนี้มีการปรับปรุงแล้วก็มีการทำตลาดครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เป็นการปลุกชีพ Citizen ขึ้นมาให้เราได้มาซื้อกัน แล้วก็ให้เราได้ทำความรู้จักกับ Citizen อีกรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยจะมีนาฬิกาหลาย ๆ เรือนที่จะวางขายในปีนี้ แล้วก็ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวในงานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งงานเนี่ยจริง ๆ ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็รอคนโล่ง ๆ แล้วก็เดี๋ยวรอมาถ่ายให้ดูกันว่าในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวมาตามดูเลยนะครับ ตัวงานเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงนาฬิกาเป็น Exhibition แบบเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจริงๆ หลักๆ เนี่ยจะมีแค่ 2 ตู้นี่เลยนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น Citizen ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเลย ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยน่าจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เป็นรุ่น Rainbow Color นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หลายๆ คนเนี่ยต้องอยากได้แน่ๆนะ เพราะว่ามันคือการนำเอารุ่นสุโยสะนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่แบบฮิตมากๆของ Citizen เอามาปรับโฉมใหม่เล็กน้อยนะ สังเกตดูนะครับว่ารอบๆตรง marker เขานะ มันจะมีการเหลือบเป็นลาย rainbow เป็นแบบสีรุ้งๆอ่ะ ตัว dial อ่ะมันเป็น metallic ด้วยนะครับ จะเป็น metallic แบบสีฟ้าๆสวยเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าจะขายดีนะตัวนี้ แล้วก็จริงๆ มันจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยที่เป็นตัว rainbow ที่แบบเป็นเส้น vertical line อ่ะแนวตั้งเลย ซึ่งอันนั้นอ่ะจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ เป็น pop up store ซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันทีหลังนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นซึโยสะหน้าส้มนะครับ ซึ่งก็โอเคหน้าตาดูแบบเรียบง่ายดูภูมิฐานตามสไตล์ซึโยสะนะครับ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยคือตระกูลนี้เดิมทีอ่ะซึโยสะมันก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันมี sub-dial ด้านล่างปั๊บเนี่ยมันเหมือนจะแบบมีมิติมากขึ้นอ่ะ แล้วก็ลวดลายหน้าปัดเนี่ยมันจะมีการแกะลายลงไปด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมันจะไม่ได้เล่นแสงแบบแค่ sunburst อย่างเดียวอ่ะ มันจะมี texture มิติของพวกลายหน้าปัดที่แบบมันดูโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้คือสวยมากเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมแบบโอ้โหชอบมากนะครับ ประทับใจมากเลยคือตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูสายนะ ตัวเดิมอ่ะคือสายเขาอ่ะมันก็จะออกแนวแบบเหมือนเป็นออกแนว president president หน่อยนะครับ ข้อกลางจะแบบใกล้ๆกับข้อซ้ายข้อขวา คือไซส์มันจะใกล้ๆกัน แต่ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ข้อกลางเขาเนี่ยจะกินพื้นที่มากกว่านะครับ ก็คือมีการแผ่ออกมาให้มันดูแบบใหญ่โตมากขึ้น แล้วก็มีความเงาแวววาวมากขึ้น การปรับครั้งนี้มันทำให้สายมันดูเข้ากับนาฬิกามากขึ้นนะครับ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยดูหรูขึ้นเยอะเลยนะ แค่ปรับเปลี่ยนสายแบบนี้เนี่ยก็ดูดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนเฝ้ารอนะครับมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ คือซึโยสะที่เป็นสายหนังนั่นเองนะครับนี่คือเดิมทีอ่ะเป็นสายเหล็กมันก็สวยแล้วนะ แต่ก็แน่นอนนะครับจะมีบางคนที่รู้สึกว่าผมไม่ได้ถูกชะตากับสายเหล็กมาก อยากได้เป็นสายหนัง ซึ่งอันเนี้ยเขาก็มีมาให้แล้วเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆดูนะใส่ง่ายใส่สบายแน่ๆนะครับหน้าปัดเขาก็จะแบบออกแนวสีเทาๆหน่อยแบบนี้ ซึ่ง สวยมากนะ ผมว่าเป็นอะไรที่เข้ากับสายหนังสีดำแบบนี้สุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะหน้าแบบแนวออกเขียวๆนิดนึงนะ คือมันจะออกแบบเขียวอมเหลืองๆอ่ะ ออกแนวแบบแชมเปญแชมเปญมีความ olive เบาๆนะครับ แล้วก็เข็ม sub-dial เนี่ยเป็นเข็มส้มด้วย ตัวนี้เนี่ยพวกหน้าปัดแดงนะครับ แล้วก็ตัวเรือนทองหน้าปัดเขียวก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนโซนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการนำเอาตัวซึโยสะในสีต่างๆมาให้เราดูนะครับ แสดงให้เห็นเลยแหละว่า Citizen เนี่ยมารอบนี้เน้นการทำตลาดของตัวซึโยสะมากๆนะครับ เพราะว่ามีการเอามา display เอามาโชว์ให้แบบเป็นจุดเด่นเป็นพระเอกของงานเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็พลิกอีกมาด้านหนึ่งเนี่ยก็เราจะเจอกับพวกประวัติต่างๆของ Citizen นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเรือนในตำนานเนี่ยเรือนเก่าๆเนี่ยมาโชว์ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเรือนที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ คือแบบอาจจะเป็นเรือนแบบตัวตำนานจริงๆอะนะครับ อย่างตัวเนี้ยคือเพื่อนลองดูหน้าตานี่คือแบบโอ้โหดูลุยดูใหญ่มากๆนะครับเขาก็จะเอามาให้ดูประมาณหนึ่งแต่ว่าที่มันน่าสนใจเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของ Citizen น่ะจริงๆต้องบอกว่า Citizen เป็นแบรนด์ที่เปิดมาประมาณ100 ปีแล้วนะ จะมีเขียนด้านบนตรงนี้ โดยที่นาฬิกาเรือนแรกของเขาเลยนะครับ จะเป็นนาฬิกาพกนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยทรงเป็นนาฬิกาพกที่แบบไม่มีสายนาฬิกา แล้วที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่เขาวางขายนาฬิกาเรือนแรกที่เป็นนาฬิกาพกอ่ะชื่อบริษัทเขาอ่ะยังไม่ได้เป็น Citizen เลยนะเขาเป็น Citizen ตรงชื่อของนาฬิกานะครับ ก็คือเขาออกนาฬิการุ่นแรกมาชื่อนาฬิกา Citizen แต่ว่านาฬิกาดันขายดีนะครับเพื่อนๆ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะสุดท้ายคนจำชื่อ Citizen ได้จากนาฬิกาเรือนนี้ ก็เลยเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Citizen ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกตัวนั่นตัวนี้มามากมายเลยนะครับ ตัวที่แบบหลายๆคนน่าจะคุ้นๆ ก็จะมีพวกนี้ Bullhead นะครับที่แบบเป็นไอ้มดแดงไอ้มด X ที่หลายๆคนก็ตั้งฉายากันนะครับ แล้วก็จะมีตระกูล Pro Master ซึ่งก็เป็นตระกูลดำน้ำของ Citizen นะครับ แล้วก็ตระกูลที่แบบเพิ่งมาหลังๆเนี่ยก็จะเป็นตระกูลพวก Eco Drive One ทั้งหลายนะครับที่แบบมันเป็นเรือนบางๆเลย ซึ่งผมก็มีอยู่เรือนหนึ่งนะเป็นแบบนาฬิกาที่แบบโหมัน work มากอ่ะคือมันบางมากแล้วก็ถึงแม้ว่าเป็นเครื่องควอตซ์แต่ว่าเป็นเครื่องควอตซ์ที่คุณภาพดีสุดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆให้ดูนะว่าตลอด 100 ปีของ Citizen เนี่ยเขาก็เดินทางมาประมาณแบบนี้นะครับ ก็มีบอร์ดมาให้ดูประมาณหนึ่งด้วย ซึ่งในงานอีเวนต์เปิดตัวเนี่ยจริงๆก็เมื่อกี้จะมีการแสดงจากน้องๆ Trinity นะครับก็ดังมากๆนะครับแล้วก็มีแฟนคลับมาตามเต็มไปหมดเลยนะครับคนในงานเยอะมากนะครับก็เรียกว่าเป็นการตอบรับการกลับมาของ Citizen ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคือรอบนี้ผมว่า Citizen น่าจะจริงจังในการทำตลาดมากๆ แล้วก็ที่มันน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ Citizen เขามีการนำเอาพวกตระกูลที่มันเป็น JDM model อ่ะเข้ามาเยอะแล้วนะ คืออย่างเมื่อก่อนอ่ะเวลาเราจะซื้อนาฬิกาตระกูลซีรีส์8ใช่ไหมครับ เราต้องแบบบินไปซื้อที่ญี่ปุ่น เราไม่สามารถซื้อในไทยได้ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่คนญี่ปุ่นเขาแบบเหมือนเขาหวงอ่ะเขาอยากจะให้แบบเป็นนาฬิกาที่อยู่ในประเทศเขาเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้มีหลากหลายเรือนเลยที่เริ่มเอามาขายในไทยแล้วนะครับ ซึ่ง Citizen ประเทศไทยรอบนี้ก็มีการนำเข้ามาแบบค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็มีหลายโมเดลเลยที่ก่อนหน้านี้เราก็เล็งๆมาตลอดว่าเฮ้ยถ้ามันเข้ามามันต้องแบบระเบิดระเบ้อแน่ๆ อย่างตัวซีรีส์8ที่แบบเป็นหน้าปัด honeycomb ที่มันเป็นแบบหน้าปัดรวงผึ้งเป็น Mother of Pearl อันนั้นอ่ะก็ผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้โหแบบขายดีมากนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยว่าคนก็รอ Citizen อยู่มากๆจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนี้เชื่อได้เลยว่าจะมีการนำเอานาฬิกาอีกหลายเรือนเข้ามาอีกเยอะเลย ต้องมารอติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า แค่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าตระกูลซีรีส์8ทั้งหลายนะครับตระกูล Tsuyosa Limited ทั้งหลายตระกูลตัวเทพๆทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็ใจฟูกับการนำเข้ามาในรอบนี้แล้วนะครับซึ่งนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนที่มีการเปิดตัวในวันนี้ครับก็คือรุ่นตระกูล Pro Master Fuku นั่นเองนะครับก็คือเป็นรุ่นปลาปากกระเป้าที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละแต่ว่ารอบนี้เป็น Thailand Limited ด้วยผลิตมาแค่ 300 เรือนนะครับวันนี้ก็อยู่บนข้อมือของน้องแจ็คกี้นะครับซึ่งแบบโอ้โหเท่มากๆนะครับก็ผมไปถ่ายรูปกับน้องแจ็คกี้มาเรียบร้อยแล้วด้วยก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะก็เป็นเรือนพิเศษที่มีการนำเอามาขายนะครับแล้วก็มีการเริ่มสั่งจองได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีการรับของเร็วๆนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะว่าเขาจะมีเป็น Pop Up Store ด้วยที่สามารถเปิดขายนาฬิกาให้เราซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวตามไปดูเลยดีกว่าว่าข้างบนมีอะไรให้ดูบ้างนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ไปอยู่ที่ชั้น 2 แล้วนะครับก็จะเป็น Pop Up Store ของ Citizen อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็สังเกตดูว่าจะอยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเลยนะครับนี่เซ็นทรัลอยู่ตรงนี้นะก็คือถ้าเกิดใครที่มาจากในห้างเนี่ยเดินออกมานะครับก็จะเจอ Pop Up Store ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าใน Pop Up Store เนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างมาที่เคาน์เตอร์แรกนะครับก็สังเกตได้เลยว่าจะเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับอย่าง Tsuyosa นั่นเองซึ่งมีสีเยอะมากนะครับเพื่อนๆคือถ้าเกิดใครที่เล็งสีไหนเนี่ยบอกได้เลยว่าเพื่อนๆน่าจะหาได้แบบครบมากๆจากตู้นี้นะครับก็ตระกูลหน้าน้ำเงินหน้าเขียวหน้าฟ้าเหลืองแบบแม้แต่ชมพูหรือว่าแบบส้มๆเขียวๆพวกนี้ที่แบบปกติไม่ค่อยได้เห็นนะก็ยังมีให้ดูนะครับก็สามารถซื้อได้เหมือนกันซึ่งก็เป็นอะไรที่ครบครันมากๆนะครับแล้วก็ตระกูลนี้ก็ซื้อได้เลยด้วยนะครับตระกูลที่แบบมันเป็นตัว small second ซึ่งอันนี้ดีมากนะต้องบอกเลยว่าหลายคนต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของตระกูลซีรีส์8นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปเรือนหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยคือซีรีส์8ตัวที่แบบมันเป็นตัวเรือนดำน้ำ diver ทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับอันนี้ที่ต่างประเทศฮิตมากนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าในไทยจะเอาเข้ามานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีเอามาให้ดูจนได้นะครับซึ่งเดี๋ยวมีตัวโชว์ตรงนู้นด้วยเดี๋ยวผมไปดูตัวจริงกันนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นตัวซีรีส์8ตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับซึ่งปกติอย่างที่บอกไปนะคือเราจะเห็นตัวนี้มันต้องแบบไปดูที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ารอบนี้ Citizen ประเทศไทยก็เอาเข้ามาให้เราได้ดูแล้วนะครับเป็นตัวที่มีเม็ดมะยม2อันนะครับอันนึงก็เอาไว้ขยับตัวขอบ diver ด้านในซึ่งก็เท่มากนะแล้วก็หน้าปัดเนี่ยเป็นลวดลายที่มันมีดีไซน์ด้วยนะครับก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นทรงที่แบบมันมีความเหลี่ยมมุมมันชัดเจนมากแล้วก็ตรงขอบด้านนอกเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แปดเหลี่ยมนะครับซึ่งซีรีส์8เนี่ยจริงๆเขาก็ดีไซน์แบบเป็นเกี่ยวข้องกับความ infinity ความแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องดีไซน์เรื่องเหลี่ยมมุมเนี่ยมันก็จะดูแบบมีความ beyond กว่าตัว Citizen ทั่วไปมากๆอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้หลายๆคนก็อยากเห็นมากก็คือตระกูลที่มันเป็น GMT นั่นเองนะครับเป็นซีรีส์8 GMT ที่มีขอบด้านนอกเนี่ยก็เป็นขอบ GMT ด้วยซึ่งมาในโทนสีเป๊ปซี่นะครับหลายๆคนชอบอยู่แล้วแหละโทนสีแบบนี้แล้วก็ทรงเขาเนี่ยก็จะมาแนว Integrate Bracelet ด้วยสายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแบบระดับเทพจริงๆนะเพื่อนนี่ขนาดห่อพลาสติกอยู่นะยังแบบขยับขึ้นลงแล้วแบบมันขยับนู่นขยับนี่แล้วก็เล่นแสงแวววาวมากๆนะครับอันเนี้ยอยากให้มาดูตัวจริงมากเพราะว่าสายนี่แบบมันสุดยอดจริงอะเวลาหมุนขึ้นหมุนลงเจอแสงแบบนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหสวยจริงสวยจริงตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับตัวที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจมาดูจากที่บ้านเลยนะครับ ก็คือซึโยสะตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็น limited ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าปัดเขาเนี่ยสังเกตดูนะ หน้าปัดมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น rainbow อ่ะ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะเป็นลายที่มันมืดๆนะ แล้วก็ดูแบบไม่ได้สว่างอะไรมาก ไม่ได้เล่นแสงอะไรมาก แต่ว่าจริงๆหน้าปัดเขาอ่ะมันเป็น metallic เลยนะครับเพื่อนๆ คือมันเป็นแบบสีเงินเงินสแตนเลสที่แบบมันมีความเงาแวววาวอ่ะ แล้วก็เวลาเราพลิกไปพลิกมานะ มันจะแบบโอ้โห contrast จัดๆนะครับ บางมุมก็มืดนะครับ บางมุมก็สว่างขึ้นมาแบบวาบขึ้นมาเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบ ไม่คิดเลยว่าตัวจริงเป็นอย่างนี้ ตอนแรกอ่ะผมลังเลอยู่ว่า เอ้ย เราจะโดนตัวนี้ดีไหม เราจะซื้อไหมนะครับ แต่ว่าได้มาเห็นแล้วปั๊บเนี่ย มันไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะเลยนะครับ มันซื้อแน่นอนอยู่ละตัวนี้ ยังไงก็ไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ คือใส่แล้วแบบเด่นแน่นอน แล้วก็ไม่อยากจะคิดเลยตอนที่มันเจอแสงอาทิตย์อะนะครับ คือขนาดไฟในร่มนะมันยังขนาดนี้เลยอะเวลาเจอแสงข้างนอกนี่มันต้องแบบระเบิดระเบ้อมากแน่นอนนะ แล้วก็สายเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งแบบ สุดจริงสุดจริงตัวนี้ อันนี้เหนือกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ อันนี้ดีกว่ามากๆ ก็แนะนำนะครับ อันนี้ควรโดนอย่างยิ่งนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ อันนี้มาใน packaging ที่แบบเออเจ๋งมากนะครับ ก็คือเป็นตัวฟุกุนะครับ ซึ่ง packaging เขาเนี่ยมันจะมาแบบเป็นเหมือนถังอากาศออกซิเจนแบบเนี้ยที่แบบนักประดาน้ำใช้อ่ะ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยจะนอนมาด้านในแบบนี้ ซึ่งนาฬิกาเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่ Pro Master แต่ว่าจะมีการเล่นสีที่แบบผมว่ามันดูละมุนมากนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนสีที่มันดูเวอร์วังอะไรมากนะครับ ไม่ได้แบบดูมีความ contrast หรือว่าโดดเด่นอะไรขึ้นมาจากตัวแบบปกติมากเท่าไหร่ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยน้ำเงินที่เห็นเนี่ยมันเป็นน้ำเงินที่แบบมันเข้มมากๆนะ แล้วมันเข้ากับขอบน้ำเงินด้านนอกมากๆเลยอ่ะ คือไอตัวขอบด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นน้ำเงินสีเงาๆด้วยนะครับ ซึ่งมันจะ match กับตัวขอบ bezel insert มากๆ เวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเราจะเห็นความเงาของตัวขอบด้านนอกอ่ะที่มันประกายมาแบบดำๆอ่ะ ซึ่งผมอธิบายไม่ถูกจริงนะ คือมันเป็นความเงาที่มันดูดำไปด้วยอ่ะ เออ มันสวยดีอ่ะ แล้วก็เข้ากับตัวขอบ bezel มากเลย แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงิน sunburst ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพวกเข็มต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นเข็มสีทองนะ ก็ทำให้มันมีความแบบเป็น two-tone นิดหน่อยนะ ไม่ได้แบบน้ำเงินมากเกินไป อันนี้จะบอกว่าสายที่เขาตัดมาเนี่ย ตัดมาสำหรับข้อมือน้องแจ็คกี้ซินิตี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นน้องก็ใส่อยู่ แล้วก็สายเนี่ยประมาณนี้เลย น้องข้อมือเขาเล็กมาก ผมใส่ได้แบบเกือบๆพอดีเลยอะแปลว่าผมเนี่ยข้อมือใกล้ๆกันเลยนะ แล้วก็เวลาอยู่บนข้อเนี่ยสังเกตดูนะครับ คือมันเหมือนจะเป็นนาฬิกาที่มันเรือนใหญ่นะ แต่ว่าใส่เข้าจริงๆอ่ะมันใส่ได้แล้วก็มันแบบไม่ได้กางอะไรมากอ่ะ คือเวลาอยู่บนข้อมือผมก็แบบโอเคอ่ะกำลังลงตัวเลยนะครับ คือคนข้อเล็กใส่ได้แน่นอนนะ แล้วก็คนข้อใหญ่เนี่ยก็ต้องแบบสมส่วนมากขึ้นแน่ๆนะ อันนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาดำน้ำที่มีความ limited มีความพิเศษนะครับ แล้วก็ได้สีที่แบบมันใส่ง่ายใส่คุมโทน มีภูมิฐาน แล้วก็ได้เอกลักษณ์พวกหนามพวกขอบ bezel ที่แบบมันดูเป็นปลาปักกระเป้าสมชื่อรุ่นนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะ จริงๆ มันมีให้เลือกหลายสีมากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากได้สีอื่นเนี่ยก็ลองไปเลือกดูก็ได้นะครับ Citizen ก็เน้นโฟกัสที่เรือนนี้เหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการพามาทัวร์ Citizen Pop Up Store นะครับสำหรับใครที่อยากมาเนี่ยก็รีบมานะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ เปิดไม่ได้นานมากนะครับ แต่ว่าของเนี่ยก็ค่อนข้างแน่น แล้วก็มีหลาย ๆ เรือนที่เพื่อนๆเนี่ยควรมาดูด้วยตาตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะตัวเรือนซูโยสะตัวที่มันเป็น rainbow เนี่ยผมว่าแบบสุดจริง ๆ ต้องมาดูจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ลองมาดูได้ที่ Central World ชั้น 2 นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ